สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งครับ วันนี้ได้รูปถ่ายย้อนยุคหลวงพ่อกวยปีหกสองนะครับศรัทธาบารมีนะครับ หลังฉากตะวันมานะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้ผมได้รูปภาพย้อนยุคของหลวงพ่อกวยมาอีกรูปหนึ่งนะครับ ช่วงก่อนก็ได้ปีหกหนึ่งมาครับ รอบนี้ก็ได้ปีหกสองมานะครับ เดี๋ยวเรามาชมปีหกสองกันนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นปีหกสองนะครับผมย้อนยุคนะครับ ฉากหลังเป็นแบบฉากตะวันนะครับผม จะลองซูมดูนะครับเพื่อนๆ ซูมได้ไหม นั่นนะฮะ จะลองวัดขนาดก่อนนะครับเพื่อนๆ ประมาณสี่เซนนะครับเพื่อนๆยาวนะฮะ กว้างราวๆสัก สามเซนนะครับเพื่อนๆ อันนี้ชื่อรุ่นว่าศรัทธาบารมีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับเพื่อนๆ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงพ่อนะครับ นั่งขัดสมาธิอย่างนี้นะครับ นี่นะเดี๋ยวผมจะเอาให้ชัดนะครับ เห็นไหมฮะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีดวงกลมๆข้างหลังเหมือนแสงพระอาทิตย์นะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ก็เลยเรียกว่าหลังตะวันนะครับผม มีความสวยงามอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับผม น่าจะย้อนยุคไปประมาณปี สองพันห้าร้อย นะครับ อันนี้นะครับ อย่างที่เคยบอกนะครับ ภาพถ่ายของหลวงพ่อเนี่ยใช้ได้ดีหมดนะครับ เพราะหลวงพ่อบอกไว้แล้วนะว่าภาพของท่านเนี่ยจะก๊อปปี้สักกี่ครั้งนะครับ ก็ยังขลังนะครับ เพราะท่านได้เสกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะ ในตรงสีดำๆเนี่ยจะมีเม็ดสีเม็ดสีนะครับ เยอะๆเลยนะครับเพื่อนๆ ลองไปส่องดูนะครับ ผมก็ ใช้กล้องส่องยังไม่ค่อยถนัดนะครับ ก็ได้แค่ซูมให้เพื่อนๆดูครับ ด้านหลังก็จะเป็นดันดวงแบบนี้นะครับ เห็นนะฮะ ก็จะมีหลายหลายบางทีก็เป็นสองดวง สามดวง ทับกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ผมที่ผมได้มาเนี่ยเป็นดวงเดียวปั๊มตายางมาจากวัดนะครับ คำว่าณชาลิตินะครับ ข้างหลังเป็นยันดวง ดวงแก้วพระศิวลีนะครับ แล้วก็มีคำว่าณชาลิตินะครับ หางของแต่ละตัวเนี่ยจะยาวๆนะครับเพื่อนๆ ชาก็ยาวนะ ลีก็ยาวติก็ยาวนะครับ ส่วนหัวตรงหกเลขหกของคำปีหกสองเนี่ยก็จะเป็นแหลมๆตะขอเบ็ดเนี่ยนะครับเนี่ย อย่างเงี้ยนะฮะ ส่วน ผมเคยลองส่องดูกับกล้องนะครับ ก็ในส่วนที่เป็นเม็ดสีตรงที่เป็นสีดำๆนี้ก็จะมีเม็ดสี หลายๆสีนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะฮะ ลองหาเก็บมานะครับเพื่อนๆนะครับ สวยงามนะครับ โอเคครับหลวงรูปหลวงพ่อนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ เหมือนที่หลวงพ่อบอกนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สั้นๆกับรูปถ่ายย้อนยุคหลวงพ่อกวย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ รุ่นศรัทธาบารมีนะครับ หลังหลังเป็นฉากหลังตะวันนะครับ ก็จะมีหลายแบบนะครับ รุ่นนี้นะครับ ลองหาเก็บนะครับ เพื่อน ราคาจับต้องได้แล้วก็ติดตัวได้สบายใจนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับเพื่อน